โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel E.G.S.X1 ครับผมและในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่หน้าเว็บบอร์ดของ GTA SAN Project Thai นะฮะอันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวเกมที่คนไทยนะครับผมเขาทำเองทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งคอนเซปต์ของเจ้าตัวเกมตัวนี้นะครับนั่นก็คือนำ mod ต่างๆ มารวมในเกม GTA นะครับผมปรับกราฟิกด้วยนะฮะแล้วก็ใส่ NPC แล้วก็ใส่เรื่องราวที่น่าสนใจไว้ในตัวเกมเยอะมากนะครับแต่จุดเด่นๆเลยก็น่าจะเป็น mod ครับที่มี mod รถต่างๆนะฮะที่เป็นของไทยโดยเฉพาะเลยนะฮะเรียกง่ายว่า Thailand Only นั่นแหละครับอยู่ในนี้เนี่ยเยอะมากนะครับในตัวเกมตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีลูกเล่นอะไรหลายอย่าง แล้วก็เปลี่ยนระบบตัวเกมใหม่นะครับจนผมเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นไทยจริงๆนะครับเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างให้เราลองเล่นเนี่ยเยอะมากๆนะครับมีทั้งตัว mod รถตัวนี้เนี่ยนะครับที่เราเห็นในรูปนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับข้างในเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับแล้วก็มี mod อำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเยอะแยะมากนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมาสอนวิธีการโหลดแล้วก็รีวิวเจ้าตัวเกม GTA SAN Project Thai เนี่ยแบบละเอียดกันเลยนะครับคือมีเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับก็โอเคครับผมตอนนี้นะครับในหน้าเว็บตัวนี้นะครับผมเว็บไซต์เขาก็จะทำออกมาเป็นแบบนี้นะครับในนี้นะครับก็จะมีการรีวิวนะครับแล้วก็มีการอัปเดตตัวเกมอยู่ตลอดนะครับในแฟนเพจของเขาเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันครับมีการอัปเดตเยอะแยะมากมายนะครับและเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นหมวดหมู่การรีวิวครับก็จะมีการรีวิวเจ้าตัวเกมตัวนี้นะครับว่าพอมีอะไรบ้างนะครับผมเห็นไหมครับแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับมีโปรไฟล์ลิงก์นะครับอันนี้น่าจะเป็นของคนที่ทำโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับตัวนี้นะครับลิงก์ตัวนี้นะครับเป็นของ Google Drive อัปเดตล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 20 เดือน 3 นะครับก็คือ 20 มีนาคมตอนนี้ 25 นะครับตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะฮะตัวลิงก์เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นของ 0.8.5 นะครับอันนี้นะครับผมต้องขอชี้แจงกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows 10 นะครับจะต้องดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะครับไม่สามารถดาวน์โหลดผ่านเจ้าตัว Microsoft Edge หรือว่า Opera นะครับโหลดได้ผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโหลดผ่าน Microsoft Edge เนี่ยนะครับ Microsoft Edge เวอร์ชันใหม่เนี่ยจะมีการปรับปรุงระบบ Security นะครับซึ่งเวลาดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ลงไปเนี่ยนะครับเจ้าตัวเบราว์เซอร์เนี่ยจะทำการปิดกั้นไฟล์นี้เอาไว้นะครับไม่สามารถติดตั้งได้ถึงเราจะกด Keep เอาไว้เนี่ยเจ้าตัวเบราว์เซอร์ก็ให้เรา delete ทิ้งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ต้องโหลดผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถโหลดผ่านเบราว์เซอร์อื่นได้นะต้องเป็น Google Chrome เท่านั้นนะครับผมทีนี้นะครับเราก็คลิกลิงก์ดาวน์โหลดไปตามปกตินะครับผมก็จะมีให้ Skip Ad ของ AdFly นะครับเราก็รอ 5 วินะครับผมแล้วก็กด Skip Ad ไปนะครับทีนี้นะครับเราก็กดอนุญาตนะครับให้เจ้าตัวเว็บนี้เนี่ยนะครับเด้งมาที่หน้านี้นะครับมันจะมีให้กด arrow แล้วกดบล็อกนะครับทางด้านมุมซ้ายบนนะครับให้เรากด arrow แล้วก็จะเจอตัวไฟล์นี้ครับเป็น Google Drive นะครับแล้วก็กดไปเลยจะเจอไฟล์นี้นะครับอันนี้เนี่ยนะครับต้องโหลดผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะครับก็คือ copy link ด้านบนนี้นะครับแล้วนำไปใส่ใน Google Chrome นะครับจะเด้งเข้ามาหน้านี้เลยนะครับเราก็จะสามารถที่จะโหลดตัวไฟล์ตัวเกมนี้ได้เลยนะครับขนาดไฟล์ตัวนี้จะอยู่ที่ 3.8 จิกนะครับแต่พอเราไป setup เสร็จแล้วเนี่ยนะครับตัวเกมจะมีขนาดอยู่ที่6กิกกว่าๆนะครับผมเราก็กดดาวน์โหลดไปนะครับไอ้ส่วนเรื่องการดาวน์โหลดเนี่ยนะครับถ้าโหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยเราจะไม่ต้องสมัครสมาชิกอะไรเลยครับ Copy link ตัวนี้ดาวน์โหลดเต็ม speed ได้เลยนะครับผมพอดาวน์โหลดเสร็จเราจะได้ไฟล์แบบนี้นะครับผมไฟล์เดียวนะครับ GTA SAN Project Thai 0.8.5 นะครับทีนี้เนี่ยนะครับพอเราได้ตัวนี้มาที่หน้า Desktop แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ Enter เข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวติดตั้งให้ดูใหม่แบบสดๆเลยนะครับถ้าเกิดคนที่ใช้ Windows 10 นะครับถ้าเกิดว่าเรามี Security อะไรที่แน่นหนาเนี่ยนะครับจะไม่สามารถ Enter เข้าไฟล์ตัวนี้ได้นะครับวิธีแก้นะครับจะต้องเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับผมเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะ Windows Protected Your PC นะครับก็คือเจ้าตัว Windows เนี่ยนะครับได้ทำการป้องกันคอมพิวเตอร์ของคุณไว้นะครับวิธีแก้นะครับก็คือกดกากบาททิ้งไปแล้วเข้าไปที่ Windows Defender นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วกดที่ App and Browser Control นะครับจะเจอหน้าต่างนี้นะครับใน App Browser and Control นะครับ Check App and File ตรงนี้จะเป็น Warm ไว้เราปิดเป็น Off นะครับผมกด Yes ไปนะครับตรงนี้ครับ Smart Screen for Microsoft Edge นะครับตัวนี้ก็ปิดไปด้วยนะครับแล้วก็ Smart Screen for Windows Store App นี้ก็กด Off ไปนะครับตรงนี้ต้องปิดให้หมดนะครับผมปิดตรงนี้ให้หมดถึงจะสามารถ run Setup เจ้าตัวนี้ได้นะฮะสำหรับใครที่เจอปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ไปให้หมดนะครับแล้วก็สามารถเข้า Setup ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเด้งขึ้นมาได้เลยนะครับทีนี้นะครับเราก็กดหา destination folder นั่นก็คือตัว save นะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกไฟล์ของเราไว้ก่อนครับผมจะเลือกไว้ที่ไดดีนะครับ แล้วผมก็จะสร้างโฟลเดอร์จำลองขึ้นมา1โฟลเดอร์ครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กดมาที่ browse นะครับ แล้วก็กดมาที่ this PC ของเราแล้วก็หาไดดีครับ แล้วก็หา new folder ที่เราสร้างไว้นะครับ ถามว่าทำไมต้องหา new folder ถ้าเกิดว่าเราไม่สร้างโฟลเดอร์ไว้เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ภายในตัวเกมไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในไดดีเลย โดยไม่มีโฟลเดอร์ไว้นะครับในหน้าเบราว์เซอร์ไดดีจะรกมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้หน่อยนะครับ แล้วกด extract ครับผม extract เสร็จแล้วก็รอมัน install นะครับ จะใช้เวลาไม่นานนะครับผมสำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์แรงๆนะครับ จะใช้เวลาสักแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับผมพอเรารอมันจนเสร็จนะครับรอ setup เสร็จนะครับผมก็ตรงนี้จะหายไปนะครับก็ไม่ต้องตกใจครับตัวเกมนั้นได้ลงไปที่ที่เราเซฟแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ให้เข้าไปที่ที่เราตั้งค่าไฟล์เอาไว้นะครับว่าเซฟไว้ที่ไหนนี่ครับผมได้ดี new folder เห็นไหมครับมันจะเขียนว่า GTA Project Thai 0.8.5 นะครับโอเคแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วถ้าหลายๆคนถามว่าอ้าวพี่ครับแล้วงี้ Windows 10 จะสามารถเล่นได้ไหมนะครับผมคุยกับทางผู้พัฒนาแล้วนะครับเขาบอกว่าสามารถเล่นได้ครับ support Windows 10 ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น Windows 7 8 10 เนี่ยสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมี Startup หรือว่ามีเจ้าตัว Control Player เข้าไปเล่นไม่จำเป็นต้องมีนะครับสามารถ Enter เข้าผ่านตัวแอปพลิเคชันปกติสามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าเมนูของตัวเกมเกมนี้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับทีนี้ครับเราก็ให้เข้าไปที่ Option เพื่อทำการตั้งค่ากันก่อนนะครับผมแล้วก็คลิกไปที่ Option นะฮะถ้าเกิดใครคลิกไม่ได้นะครับให้ใช้ Enter แทนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปปรับ Audio Effect ลงสักหน่อยนะฮะเพราะว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างดังนะครับเราจะลดลงมาหน่อยนะครับผมคุณผู้ชมครับในส่วนหน้าต่างตรงนี้นะครับผมก็ให้ทำการตั้งค่าตามผมเลยนะสำหรับใครที่นำไปเล่นลง YouTube นะครับ Radio ให้ปรับปิดไว้นะครับผมเพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์จากเสียง track จากเกม GTA นะครับเจ้าตัวเกม GTA San หรือว่า GTA ทุกๆภาคที่มี Radio เนี่ยนะครับเพลงที่เราได้ยินเนี่ยนะครับมีลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะครับ Rockstar เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์มานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครนำไปลง YouTube ให้ปิดเรดิโอไว้ให้หมดนะครับ อย่าให้เสียงวิทยุเล็ดลอดเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดน YouTube ฟ้องลิขสิทธิ์ได้นะครับผม โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTA San แล้วนะครับผมเห็นไหมครับว่าเปิดมาเราจะเจอพี่ CJ นะฮะยืนล้วงกระเป๋าโคตรห้าวเลยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ครับผมโอ้โหเปิดมานี่รู้สึกว่าท่าตัวละครจะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผมแม้กระทั่งท่าเดินท่าวิ่งท่ากระโดดเนี่ยตัวนี้เปลี่ยนหมดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มรีวิวกันที่จักรยานก่อนครับอันนี้จักรยานเริ่มภารกิจเรา BMX ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับเป็นจักรยานลายฟุ้งฟิงน่ารักน่ารักนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราจะมาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยครับตัวนี้นะครับเป็นแบบ 60 frame rate นะครับ เป็นแบบ wide screen 1080p ด้วยครับแต่ว่าเจ้าตัวฉากเนี่ยนะครับตัวนี้ไม่น่าจะได้ลง ENB ไว้นะครับน่าจะเป็นตัวเกมต้นฉบับเพราะว่าถ้าเกิดลง ENB เนี่ยจะต้องมี Start Up นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี Start Up แต่ว่าภาพเนี่ยเป็นภาพต้นฉบับนะครับก็สวยดีเหมือนกันแหละนะครับทางผู้พัฒนาน่าจะไปปรับแสงหรือสีของภาพด้วยมั้งผมรู้สึกว่าสีของภาพมันจะดูเปลี่ยนแปลงไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันก่อนนะครับใน mod ตัวนี้นะครับผมตัวเกมตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยคือ mod 60 frame rate ครับมีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะต่อไปจะมีเสกรถกด 7 ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเสกรถกด 7 เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดเลข 7 ไปตรงคีย์บอร์ดนะครับไม่ใช่ตรง numpad นะฮะกด 7 ไปเนี่ยจะเจอเสกรถหมดเลยนะครับก็จะเป็นการเสกรถนะฮะซึ่งเขาได้เปลี่ยนฟอนต์ภายในด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีชื่อรถนะครับผมชอบตรงที่ว่าพอเสกรถเสร็จเนี่ยนะครับเจ้าตัวชื่อรถเนี่ยมันขึ้นมาเลยนะครับเพราะปกติเนี่ยเวลา GTA เนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบรถ BF 400 อะไรใช่ไหมแล้วก็เป็นเจ้าตัว skin mod ที่เราลงทับแต่นี่เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเลยนะครับว่าชื่อรถแต่ละคันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวรถอันนี้ทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวจากเจ้าตัวในเกมก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกมีเสกรถกด 7 แล้วก็มีการเสกอาวุธนะครับเสกอาวุธเนี่ยให้คุณผู้ชมพิมพ์ว่า GUNS ครับมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ main menu ให้กด select นะครับผมตัวนี้ก็จะมีอาวุธต่างๆ ให้เราได้เลือกนะครับแบบปกติเลยนะครับผมพิมพ์ว่า GUNS นะครับ gun เติม S นั่นแหละครับทีนี้ก็มีอาวุธให้เลือกครับมีอะไรบ้างนะครับรู้สึกว่าเจ้าตัวเกมตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะลงเป็นแบบอาวุธของ GTA ภาคที่ 5 นะครับ GTA V นั่นเองนะฮะก็เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะเลือกคาตานะก่อนนะฮะคาตานะนี่ก็จะเป็น X นะครับก็คือขวานนั่นเองเดี๋ยวผมจะเลือกอาวุธเป็นsilencer 9 มมนะครับอาวุธทั้งหมดนี้จะเป็นอาวุธของเกม GTA V นะครับเป็น skin GTA ภาคที่ 5 นะเดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหมครับอาวุธภาคที่ 5 ทั้งนั้นเลยนะครับโอเคผมใช้ Combat Shotgun แล้วกัน SMG นี่ผมจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ครับ SMG นะฮะ Assault นี่ผมขอใช้เป็นAK แล้วกันครับ AK47 Rifle ครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น Barrett นะครับผม เราจะไม่ใช้ snipe เป็นแบบซอง snipe นะครับ Heavy Weapon ครับ มี RPG นะครับผม มีเจ้าตัว Heat Seek นะครับ แล้วก็มี Flamethrower นะครับ แล้วก็จะมี Gatling นะครับผมก็คือปืน minigun นั่นเองผมเอา Gatling นะครับ ส่วน Throw อาวุธขว้างนะครับอาวุธขว้างเนี่ยผมน่าจะใช้เป็นเอาเป็น Molotov Cocktail แล้วกันนะครับส่วน Equipment นะครับผมสเปรย์ไหมเอาอะไรดี มันเลือกได้นะฮะ ผมเอาเป็นสเปรย์แล้วกัน spray can นะครับผม gift ของขวัญนี่จะเป็นพวกอาวุธในเกมนะครับ ก็ไม่ต้องเอาเป็น long dildo ฮะไม่จำเป็นนะฮะ อันนี้เรามีสุขภาพเต็ม100นะฮะส่วนเจ้าตัว parachute เนี่ยเราสามารถเลือกได้ที่ Equipment นะครับแล้วก็กดไปที่ parachute นะครับใช้ติดหลังไว้ก็ดีนะครับเวลากระโดดเนี่ยมันก็จะได้มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับทีนี้ครับเรามีขวานแล้วมีอาวุธแล้วนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะเดินดูในเมืองนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะดูเสกรถกด7ก่อนนะครับอันนี้จะมีเวฟ100นะครับนี่ฮะบอกได้เลยว่าผมรีวิวในคลิปนี้เนี่ย2ชั่วโมงไม่หมดแน่นอนฮะถ้าผมรีวิวนะเพราะผมรีวิวละเอียดมากนะครับเจ้าตัว mod เนี่ยก็จะมี mod รถนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยมี Harley Davidson Kawasaki Ninja นะครับ 1000 cc X-Max 300นะครับ Kawa Z 1000 Dream Wave อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะมี Dream มี Honda Wave นะครับ 110i นะครับมีรถพิซซ่านะครับพิซซ่าแต่งด้วยว่ะเฮียโคตรเจ๋งเลยแล้วก็มีนี่ฮะรถไต่เขานะครับมีฮะอันนี้ PCX ครับ PCX 150นะฮะส่วนโมไซค์เนี่ยเขาเปลี่ยนหมดนะครับแต่ส่วนรถยนต์เนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะครับเราจะต้องไปดูที่ชื่อครับนี่ก็รถใน Fast 6นะครับของ Owen Shaw นะครับ Charger ปี70นะฮะแล้วก็มีนี่ครับรถของ VW นะครับค่ายอะไรไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็ไปลองเลือกได้ครับมีรถให้คุณผู้ชมเลือกจุใจแน่นอนนะครับลองเลื่อนหาดูว่าเผื่อเจอรถที่ใช่นะครับผมรถก็จะเปลี่ยนนี่ฮะถ้าเกิดเอารถไหนที่มี skin เนี่ยนะครับเขาก็จะมีชื่อบอกเลยนะครับมีรถตุ๊กตุ๊กนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองตุ๊กตุ๊กแล้วกันนะครับไอ้ส่วนของเสกรถเนี่ยนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมไปลองเองนะครับผมไม่อยากจะ spoil หมดเปลือกนะฮะเก็บไว้ให้คุณผู้ชมได้ว้าวบ้างนะครับว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ใส่อะไรลงไปในนี้บ้างนะครับผมรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับโมไซค์เนี่ยบอกเลยว่าครบเครื่องนะครับเดี๋ยวเราเอาตุ๊กตุ๊กไปแล้วกันนะครับรายละเอียดที่เห็นหลักๆนะครับในตัวเกมตัวนี้นะครับแน่นอนฮะว่าเสียงเครื่องมีแน่นอนครับเสียงเครื่องเนี่ยมีสำหรับรถทุกคันนะครับยิ่งโมไซค์เนี่ยจะมีเสียงเครื่องที่แตกต่างกันนะครับแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเสียงเครื่องเฉพาะของมันนะครับผมมีเสียงเครื่องแล้วก็เข็มไมค์ด้วยนะฮะมันจะมีเข็มไมค์ของมันเองนะครับเข็มไมค์ตรงด้านขวาล่างนะฮะซึ่งเข็มไมค์นี้เนี่ยเคยสอนลงไว้ในchannel ผมด้วยนะฮะครับต่อไปนะครับเนี่ยเจอ NPC ตำรวจนะครับตำรวจในเกมนี้ก็จะเป็นตำรวจที่เหมือนตำรวจบ้านเรานะฮะตำรวจจราจรนะครับเป็นแบบนี้เลยนะฮะอ๋ออันนี้ลืมไปนะครับทางผู้พัฒนาได้ใส่เจ้าตัว FPS mod ไว้ด้วยนะครับผู้ชมจะสามารถเล่นเกม GTA แบบมุมมองบุคคลที่ 1 ได้นะครับเห็นไหมครับเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตำรวจจราจรครับธงประเทศไทยชัดเจนมากครับแต่ส่วนใบหน้าของตำรวจเนี่ยไม่รู้ไทยหรือเปล่านะฮะโอ้โหหนวดเครานี่เยิ้มเลยนะเนี่ยนี่ครับดูครับนี่ฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมโอเคผมไม่นั่งสามล้อแล้วผมกลัวคว่ำนะฮะเดี๋ยวนั่งเวฟก็ได้ครับนั่งเวฟ100ก็ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเวฟนะครับ นี่ฮะพอเราขับไปเรื่อยๆนะครับตัวละครเราพอได้ระยะนะครับความเร็วเนี่ยตัวละครเราจะหมอบนะครับดูนะฮะเห็นไหมครับ มันจะหมอบนะครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยนะครับ ถ้าลองดูแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะพุ่งเกิน 230 วัตต์เพราะว่าเขาปรับเจ้าตัว close handling ใหม่นะฮะรถเนี่ยมันก็เลยจะมีความเร็วที่มากกว่าปกตินะฮะขับตอนแรกๆออกตัวมันอาจจะยังไม่เร็วนะแต่พอขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันเร็วมากแน่นอนนะเห็นไหมครับมันพุ่งไป150แล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ ก็อันนี้นะจะมีประมาณนี้นะครับผมส่วน NPC ก็จะมีหมานะครับ นี่ฮะมี NPC หมาแมวนะครับยังอยู่ในเกมนี้นะครับทางผู้พัฒนานี้เนี่ยก็ได้ใส่ skin หมาแมวลงมาด้วยนะครับทำให้มีหมาและแมววิ่งอยู่ในฉากเยอะมากนะครับก็ลองไปหาดูได้นะฮะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผู้พัฒนาอยากให้ผมเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวรถไฟนะครับในนี้เนี่ยจะมีรถไฟด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถไฟนะฮะ map ตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วยฮะเป็น map แบบ GTA V เลยนะครับผมผู้พัฒนาบอกว่าให้พาไปดูรถแล้วก็ให้พาไปดูรถไฟได้ครับผมจัดให้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูที่ชานชาลาเลยแล้วกันนะฮะชานชาลาน่าจะมีให้ดูเยอะกว่าโอเคฮะขับไปด้านหน้าเลยนะฮะเราหมอบไปนะครับโอ้โอ้หมาหมาหมา หลบหน่อยเว้ยวัยรุ่นมาแล้ว โอเคฮะเดี๋ยวลองพาไปดูนะครับว่ารถไฟนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแต่คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแว่วๆมาแล้วแหละนะครับน่าจะเห็นแวบๆมาแล้วครับเดี๋ยวหมอบไปเลยนะฮะลองดูฮะชานชาลาจะมีรถไฟหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวก็จะได้เสกให้ดูนะฮะ อ๋อน่าจะยังไม่เจออ๋อนี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือ NPC เจ้าตัวมาลีสวยมากนะครับพี่มาลีนะฮะเห็นไหมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมโชคดีจะได้เห็น NPC ประยุทธ์ด้วยนะครับมีเหมือนกันนะฮะ NPC ประยุทธ์นะครับในเกมนี้นะฮะผู้พัฒนาได้ใส่มาแล้วนะครับ NPC มาลีสวยมากครับเป็นเสื้อทีมของเขานะฮะกับแม่แหม่มนั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรถไฟกันครับนี่คือรถไฟไทยนะครับที่ผู้พัฒนาภูมิใจนำเสนอมากนะครับครับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพาให้ดูรอบๆแล้วกันนะครับขอให้รถไฟยังไม่ออกนะจะรีวิว นี่ฮะรถไฟไทยเลยนะครับนี่ฮะโลโก้รถไฟไทยพร้อมฮะ นี่ครับโบกี้นี่ไทยมากๆครับเห็นได้ทั่วไปตามหัวลำโพงนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับรถไฟนะฮะถ้าเกิดใครโชคดีจะเห็น skin ประยุทธ์ด้วยนะข้างในก็จะมีกระทิงแดงนะฮะมีโลโก้กระทิงแดงคือไทยมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูแวบๆครับเห็น 7-Eleven นะครับผม อันนี้รถไฟไทยนะจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู 7-Eleven ครับผม ว่า 7-Eleven จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเนี่ยร้านสะดวกซื้อครับเซเว่นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับผม ผลักเข้าไปครับด้านในก็นี่ฮะจะเป็นเซเว่นเลยนะครับนะมีโกโก้คันนะครับโอ้โหโคตรไทยเลยคุ้นมากเนี่ย โกโก้คันนะครับดูซิว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับอันนี้รีวิวละเอียดหน่อยนะเซเว่นอีเลฟเว่นมี Slurpee นะครับมีไส้กรอกไหมเนี่ยอยากกินไส้กรอกมีน้ำแข็งถ้วยป่ะน้ำแข็งกดอะนะครับเวลาเซเว่นอะเข้าไปมันจะมีน้ำแข็งกดนะฮะแล้วก็มีพวกอะไรวะโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้ดูท่าในนี้น่าจะไม่มีนะครับน่าจะเป็นขนมซองขนมตู้นะเอากินซะหน่อยกินได้ป่ะวะกินได้ครับโอเคยังพอได้อยู่นะฮะ แล้วก็ในเมืองซานเฟียโรนะครับเจ้าตัวด่านตรวจเนี่ยนะครับน่าจะมีโลโก้ประยุทธ์อยู่มั้งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาได้ใส่เจ้าตัว skin warp XY มาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะฮะอ๋อเขาใส่มาครับเป็น skin warp YX นะครับผมจำได้ว่าเคยสอนโหลดลงอยู่ในช่องมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเราลอง warp ไปดูแล้วกันนะครับกด YX ไปเรื่อยๆนะฮะ texture ฉากเนี่ยมันจะดูสมจริงขึ้นนะเขาเปลี่ยนทุ่งยงทุ่งหญ้าด้วยนะฮะบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวเราขยับไปอีกนิดนึงนะฮะโอเคอยู่ที่ downtown แล้วนะฮะที่เจ้าพวกของบูซี่นั่นเองฮะครับอันนี้คือรายละเอียดของ map นี้จะทำให้เราเห็นเรือแล้วก็เห็นหมู่เกาะด้วยนะฮะว่ามีหมู่เกาะตรงไหนบ้างนะครับสมจริงมากครับผมบอกได้เลยว่าสมจริงโคตรๆนะฮะนี่ครับผมสะพานนี้โกลเด้นเกตครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างตรง Battery Point นะครับดูซินี่ฮะด่านตรวจด้านหน้าฮะดูซิว่าในด่านตรวจด้านหน้านี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ขอเสกคาวา Z1000 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคาวา Z1000 นะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง นี่ฮะเสียงคาวาเป็นแบบนี้เลยฮะ นี่ครับนี่มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วครับรถแต่งเสียภาษีครับโอ้โหนี่ฮะตรงนั้นก็น่าจะคุ้นนะว่าใครนะฮะ นี่ครับผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะผมกลัวบินนะครับผมอันนั้นใครก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะฮะรีบออกไปก็ดีนะฮะ <laughs> ขอโทษครับท่านผมไม่ได้ตั้งใจว่านะฮะนี่ครับผมเสียภาษีเท่าไหร่นะครับ50 เหรียญอะไรก็ว่าไปนะครับโอ้โหเสียงคุกจริงๆว่ะถ้าเกิดคนในสำนักนายกมาดูนี่กูจะโดนหิ้วว่ะ <laughs> ผมกลัวมีรถตำรวจมาอยู่หน้าบ้านนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับอีกอันหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รู้สึกว่ารถตำรวจเนี่ยจะโคตรเทพนะครับรถตำรวจแต่งนะเดี๋ยวเราลองไปดูฮะนี่ฮะอันนี้คือรถตำรวจก่อนนะครับตำรวจในเมืองนี้จะขี่ Z1000 นะครับ เห็นไหมครับตำรวจจราจรฮะเป็นแบบนี้นะครับตำรวจขี่ Z1000 นะครับแล้วก็ตำรวจในเมืองนะครับเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองพาไปดูรถนี่ไงโอ้โหเปิดมาก็เจอละ นี่คือรถตำรวจนะครับเป็น Isuzu D-Max แต่งนะครับแต่งโหลดต่ำด้วยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะรถตำรวจแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยโอ้โหอย่างเท่อะเอ้ยรถตำรวจจะจ้าบเกินแล้วนี่ครับผมในตัวเกมตัวนี้นะฮะจริงๆแล้วนะครับผมรีวิวทั้งวันนี้ก็คงจะไม่พอนะครับเพราะว่าในตัวเกมนี้เนี่ยมีอะไรให้ลองไปเล่นเยอะมากนะครับผมก็ขอให้เป็นหน้าที่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับที่จะโหลดตัวเกมนี้นะครับแล้วก็ลองไปดูนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับถ้าเกิดมีอะไรอีกที่ผมยังไม่ได้รีวิวก็นำมาคอมเมนต์ทางด้านล่างด้วยนะฮะก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมฝากแฟนเพจของ GTA San Project Thai กันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์แฟนเพจไว้ทางด้านล่าง description นะฮะแล้วก็จะแนบลิงก์เจ้าตัวเว็บไซต์ของเขาไว้ทางด้านล่างด้วยนะครับก็ให้คุณผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆครับตัวเกมนี้บอกได้เลยนะครับว่าดีจริงๆครับผมไม่ได้อวยนะเว้ยจริงๆผมไม่ได้อวยนะคือตัวเกมนี้มันดีจริงๆนะครับที่ผมอยากจะรีวิวต่อนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถไปสอบถาม inbox ทางเจ้าตัวแฟนเพจ GTA San Project Thai ได้เลยนะฮะตัวเกมตัวนี้จะมีอัปเดตอยู่ตลอดนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดยังมีอะไรที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับก็ขอให้เป็นหน้าที่คุณผู้ชมนะครับยังมีอะไรอีกบ้างนะครับที่ผมยังไม่ได้รีวิวไปนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่มารับชมในคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอในวิดีโอตัวต่อไปครับวิดีโอนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ